สวัสดีครับนะ วันนี้ผมจะมา <coughs> แนะนำตัวนี้เลย <coughs> เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินได้ คนแก่กินได้ ใครที่เป็นไข้อ่ะ กินได้นะ นี่ซองนี้ แต่ไม่ได้ขายปกตินะ เป็นซอง มันจะเป็นกล่องหนึ่ง ราคา จากพัน แต่พันเท่าไหร่ไม่รู้ เป็นกล่อง หนัก นี้คนไข้กินได้ ต้องกิน ในขวดเขย่าขวด แล้วก็ <coughs> ถ้าพี่อูอยากได้ตัวนี้ไป นี่นะพี่อู ถ้าพี่อู ไม่ใช่พี่อู ถ้าพี่อูกับพี่เมย์ พี่กด พี่บอส พี่หนูอะไรทั้งสตัว เห็นคลิปนี้ นี่ผมขอแนะนำตัวนี้ ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับ